สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่องดล ภูดลครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับผม กับทีมงานครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับ ฝนตกหนักไปครับ สองสามมื้อ มื้อนี้ก็ตกครับ ตกก็เลยมาจอบเบิ่งเห็ดครับ หาเห็ดมันออกนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วครับ กำลังสิย่างเข้าป่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับ ว่าสิมีเห็ดบ่นะครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันครับ ไปเบิ่งกันว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ไปครับ ดอกแรกมาแล้วครับ ถืกฝนมุยเปื่อยเอเดแล้วล่ะ เอาหมานกันครับผม นี่ เห็ดไข่ครับ ถืกฝน โอ้ย ดอกที่สองครับพี่น้อง มึงครับ เห็ดตะไคร้ขาวดอกบักงามเลยครับ นี่ แต่ว่าถืกฝนครับพี่น้อง เห็นบ่ ฝนตกใส่ อึ๊บ นะครับ ดอกงามเลยครับ อ๋อ คือบ่แจ้ง เฮ้ย นี่ครับผม เห็นบ่ครับ ดอกสองครับ นี่ครับ ดอกตูมซะละ เป็นแบบๆ นี่ เห็นบ่ครับ ดอกตูมครับ นี่ครับ งามครับ โอ้ย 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 นี่ครับผม งามอยู่ แต่ว่าถืกฝนคือเก่า บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวล้างออกก็สิสวยงามคือเก่าละ เห็ดถืกฝนพี่น้อง มันก็บ่ค่อยงามปานใด คันเห็ดออกใหม่ก็สิงามครับ ไปครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ครับ หนอนกินเบิด บ่เป็นหยังครับ เราก็เก็บเก่า เราก็เก็บ เอ้า ดอกตูมครับ นี่ตูมมัน ดอกตูม ดอกตูม นี่ละ ดอกบานก็สิถืกฝนก็สิบ่งามครับ ช่วงนี้เราเน้นดอกตูมกัน ดอกตูมปานว่าสิเห็นเนาะ พ้ออันใดก็เอานั่นแหละครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดถืกฝนตัวเนี้ยครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง เห็ดสามดอกครับ เบิ่งสิได้บ่นี่ คือสิฝนแบบนี้ โอ้ย กันไปทางเขาอยู่ครับ เบิ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ได้อยู่หรอนี่ โอ้ เปื่อยเบิดครับ ใส่ถุงครับพี่น้อง บ่ได้ดอก เบิ่งครับ นี่ใส่ถุง อันนี้ก็ใส่ถุง เอาไว้ก็เปื่อยครับ มันถืกฝนบานแล้ว เอาไว้ไปเฮ็ดเชื้อครับ โอ้ย พ้อเห็ดบานครับ สามดอกเลย เราเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง เพื่อพ้ออีกครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นเห็ดปวก เห็ดปวกตาบดอกหนึ่งครับ แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่นะ ปวกตาบครับ บ่เอาเลยดอก เห็ดถืกฝน โอ้ย ขาไหม ขาไปทางเขาแล้วครับ เบิ่ง เทมาเลย โอ้ย ตัดออกเลยครับ โอเคครับผม ปวกตาบ ครับพี่น้อง โอ้ ตกใจเบิด แย่งมาแต่ยืนเถลออยู่ครับ งัวครับ สองตัวพี่น้อง งัวแม่ หลงฝูงบ่ ครับ สองตัวเลยครับ ตกใจเบิด แย่งมาขาวกลากอยู่ ไปครับผม งัวปีนี้กินบ่หลายครับ ปีที่แล้วเห็นเป็นฝูงเป็นร้อยพุ้นครับ งัวอยู่ป่านี่แหละครับ
เจออีกหนึ่งดอกแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกถืกฝน มันได้ โอ้ย ปวกตาบ ไม่ยาวดอก ครับ ถืกฝน ถืกฝน จะสิเปลี่ยนจักหน่อย เขี่ยขี้ดินครับอ้อม เอาเก็บไปก่อน อึ๊บ ทั้งหมดเห็ด เอา
นี่ครับพี่น้อง ฝนตกแฮงจนน้ำหงครับ อึ่งกะฮ้องครับผม ไปครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกจักหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้าน
มันพ้อเห็ดปวกดอกหนึ่ง ขุดก่อน เงาบ่ ฝนก็ตกริน เห็ดก็ถืกฝนก็บ่ค่อยงามครับ ยาวไหม ยาวไหม ติดหักใหม่อีกตัว แค่นี้พอครับ โอ้ ดอกเกือบแตก ส่ำนี้ก็ยาวอยู่ ครับผม เห็ดปวก เอาไปเตรียมกัน ปวกแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวกตาบ ปวก เห็ดปวก ขุดเอาแต่ขามัน พ้ออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกบานครับ นี่ขายาวอดลาดนะครับ ดอกบ่ใหญ่ครับ แต่ขายาวๆ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเห็ดเกียกฝนครับเบิ่ง นี่ครับ กับพี่ครับ คันบ่ถืกฝนนี่ก็สิหลายอยู่ครับผม ถุงหนึ่งเลยครับ แต่เห็ดบานครับ มันโรยครับ ผมก็เลยเอาไว้ไปเฮ็ดเชื้อ ถุงหนึ่งเลยครับ นี่เห็ดหมู่แข็งๆ ที่เอาได้ครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งของทีมงานครับ ว่าสิหมานบ่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ออกมารถแล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งทีมงานครับ
มีแต่ขา
นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับ ทีมงานออกมาแล้วครับ เบิ่ง เบิ่งเห็ดปวกอันนี้ดู อุ้ย ขาแม่ ก็บ่ขุดเอาให้เบิด
มีขาโต ดอกมันเป็นขาไม่สิ
นี่ครับ เห็ดถืกฝนครับพี่น้อง เบิ่งครับ ครับ โอ้ ดอกเห็ดงามอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันถืกฝนครับ นี่แหละผลงานมื้อฝนตกครับ ฝนตกเบิดมื้อ ว่าแม่นสิบ่ตก อยู่บ้านบ่ตก มาฮอดพี้ ฮอยน้ำไหลบ่ปานอิหยัง อึ่งกะฮ้อง ไปครับผม เดี๋ยวพาทีมงานเก็บของกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวพ้อกันมื้อหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ